บอกชื่อเลยครับ
อำนวยละออง
ชื่อสำอาง
ค่ะเป็นค่ะ
คุณผู้หญิงชื่อสำอางชาย
จ้ะ อำนวยจ้ะ
และตกลงใครจะมาสื่อกับเทวดาเรื่องของใคร
เรื่องของอำนวยค่ะ
เรื่องของผู้ชาย
เรื่องของผู้ชายแต่ผู้หญิงลง
ผู้ชายมีปัญหาอะไรนะเวลานี้เป็นสามีใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ป่วย
ป่วย
มีอาการอะไรเวียนหัว
เวียนหัว
เวียนหัวตาลายเส้นเลือดตีบ
ตาลาย
ปวดตามตัวการเงินติดขัด แท้งธรรมชาติหนึ่งไปทำแท้ง ตั้งใจไปทำสองมีกุมารหนึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเกี่ยวข้องกันเลยนั่นแหละนะบอกไว้ตลอดเวลาหากมีเด็กหนาอย่าหวังว่ามีความสุขแล
มีตั้งเยอะแยะขนาดนี้มันก็เล่นจนน่วมไปหมดแล้ว แล้วใครจะมาแก้ให้
ทั้งสองคนได้ไหมคะ
หารสองค่ะ
หารสอง
ค่ะ
ร่วมกันรับผิดชอบ ทั้งสองสามีภรรยาอยากจะ มา ช่วยทั้งหมดเด็กเหล่านี้ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กกี่คนกันแล้วแล
ที่ธรรมชาติแท้งไปหนึ่งตั้งใจไปทำเลยสองกุมารอีกหนึ่ง
เด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
เด็กสามกุมารหนึ่งเป็นสี่
45 วันนั่นแหละ กุมารอีกเอ๋ย10 วันเลยนั่นแหละ
55
55 วัน แล้วเธอสองคน จะแบ่งกันใช่ไหม
จ้ะ
อ้าวก็คนละ ก็เป็น56เป็น60 วันแล้วกัน
60 วันเลยคนละ30
จ้ะ
คนละ30วันนะ
จ้ะ
ได้ไหมท่านเทวดา
ได้แลท่านเอ๋ยถ้าตั้งใจเลยนั่นแหละนะอุทิศบุญให้เด็กเถิดคราให้เด็กหนาไปเกิดเสียทีแล
ไม่งั้นจะหนักหน่วงตามนี้นะ
ครับ ครับ
อ้าวเด็กชื่ออะไรกินอะไร
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบจ้ะ
ครับหลวงตา
เด็กหญิงเหรอ
เด็กชาย
ครับยังหลวงตายังบอกว่าหญิงเหรอ งงกับหลวงตาจังเลยอ่ะ
เด็กชายกี่คน
เด็กชายเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เด็กชาย2 คนเด็กหญิง2 คน
สองชายสองหญิง
ครับ
แสดงว่าลูกแท้เป็นชายหนึ่งคนเองเหรอ
ใช่ครับ
กุมารอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
สองชายสองหญิงกินอะไรชื่ออะไรก่อน
ชื่อครับหลวงตา ปู่บอกว่าเรียกง่ายๆนะ1 2 3 4แต่พ่อจำไม่ได้ครับ
1 2 3 4ให้เรียกน้องหนึ่งน้องสองน้องสามน้องสี่
ครับ
เวลาอุทิศให้
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินเบอร์เกอร์กินก๋วยเตี๋ยวกินผัดไทยกินไข่ย่างไส้กินหมูกระทะกินหมูสเต็กกินหมูปิ้งหมูย่างหมูเกาหลี
จด
ครบสูตรเลย
ได้เกาหลีอย่างเดียว
พ่อมาตั้งแต่ตี 5
เลยนะเนี่ย
จดได้เกาหลีอย่างเดียวอย่างอื่นจับจดไม่ได้
ไวเกิน
เกาหลีเหรออย่างเดียว
ช้าๆอีกครั้งหนึ่งให้ไม่เกิน6รายการ
หมูสเต็กหมูได้หนูจำไม่ได้หลวงตา
หมูปิ้งอะไรวะ
หมูสเต็กค่ะเมื่อกี้
หมูสะเต๊ะ
แล้วไง
จบเลยไม่น่าท่องมาเลยท่องแล้วไม่ได้เนี่ย
อะไรก็ได้ไปจัดให้เขาแล้วกัน เอาแนวทันสมัยหน่อยใช่ไหม
ครับ
ตามนี้แล้วกันในห้างในเฮิงอ่ะ ใช่ป่ะ
เขาบอกมันแล้วว่าอย่าให้ท่องมันก็ไม่ท่องจบ
นี่ไง รีบร้อนแล้วก็เร่งรีบจะกลายเป็น พลาดท่าเสียที
ได้มันก็ผลักให้พูดให้พูดให้รีบพูดมันท่องไม่ได้ท่องไม่ได้เลยจบเลย
สมองเบลอเลยอ้าวน้ำหนมที่เซเว่นตามนี้เสื้อผ้า
ครับหลวงตา
ชายสองหญิงสอง
ครับ
เอาแบบไหน
เอาแบบเสื้อยืดอยู่บ้านก็ได้ครับหลวงตา
เสื้อผู้ชายสองผู้หญิงสอง5 ขวบ เอ๋อไปหมดแล้วไปทำเขาเอ๋อป่ะเนี่ย
ทำครับ
เส้นเลือดในสมองแตกตีบด้วยไม่แตกแต่ตีบ ไปเกี่ยวข้องโดยตรงเหรอ
ครับ ก็แต่ลุมบอลกันแล้วต้องสี่คนน่ะเหรอตา
สี่คน
ตะลุมบอลสี่คนครับ
เหรอ ตะลุมบอล
ครับ
สลับกัน
ครับ
ไม่มีว่างเว้น
ครับ
เปลี่ยนเวรกัน
ครับ
เธอจำได้ป่ะที่เขาพูดกันเนี่ยเธอจำได้ป่ะ
เห็นไหม
พอกัน ไปเล่นคู่เหรอ
จบเลยหลวงตา
นึกว่าจะดีกว่ากันเท่ากัน
เข้ากันเลย
เอาชุดเด็กผู้ชาย2ชุดผู้หญิง2ชุด5 ถึง 7 ขวบเข้าใจยัง ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ช้าๆหน่อยอยู่แล้วตอนนี้
ครับ
เอาอะไร
ไปหอยขมก็ได้ครับหลวงตา3 ตัวปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวครับ
อย่างละ10
หอยขม3หมอ10ไหล10
ครับ
สังฆทานกี่ชุด
สังฆทาน3 ชุดก็ได้ครับ
2ชุดก็ลงตัวแล้วเนี่ย
แถม
แถม3ชุด พร้อมจะมาเมื่อไหร่
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภาเดือนหน้าวันที่เท่าไหร่
ไม่กำหนดได้ไหมคะ
เป็น เป็น เป็นที่ห้าที่หก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่หก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ไม่แน่เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอก่อน
ยังไม่กำหนดค่ะแต่เดือนภายในเดือน
ฮะ
ภายในเดือน
พฤษภาค่ะ
ภายในเดือน
พฤษภา
ไม่เกิน31พฤษภาคม
ได้ครับขอแต่ว่าอย่าลืมแล้วกัน
ไม่ลืมเธอก็อย่าไปทำให้เขาลืม
พยายามนะหลวงตา
อย่าไปทำให้เขาเบอร์เข้าใจยัง
ถอนกำลัง
เขาเบอร์ของเขาเอง
ด้วยเหตุผลอะไร
ไม่รู้
เส้นเลือดมันตีบเหรอ
ครับ
มันก็เลยใช้สมองไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหม ช้าหน่อยใช่ไหม ทำไมโลกนี้หลังจากฉีดยาป่ะเนี่ย
เป็นก่อนค่ะ
เขาเป็นก่อนเหรอ
เป็นก่อนโควิด
โชคดีไปได้เด็กน้อย1 2 3 4
ครับ
โชคดีไปไป
ครับหลวงตาลาก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ครับ